ผู้พันบัวเนี่ยเหยียบกับระเบิดได้ก่อนเราจะได้เศร้านั่น
เออ
เจ้าเจ้าก็เหยียบกับระเบิดมันบ่จังได้เศร้านี่
เหยียบกับ
กับระเบิดนี่
บ่กับเขาผู้พัน
เฮ้ย
กับเขาผู้พัน
เหยียบกับเขาผู้พัน
เออ
เอาคือวางสั้น
เว้ยเราใส่กูกลับหน้ากลับหลังหาเขาอยู่กูก็ กลับหน้ากลับหลังมาดิมาดิแปลนั้นมานี่กูก็เหยียบตะตุ้ยแล้วกูโหลดความเนาะ ถือกไล่ออกเลยตั้งแต่พุ่นละ
ไปใส่น้อพอ
เว้ยตะวันที่ใส่กูแต่ละมือ
เฮ้ย
กูละห้อนสิตาย
หันหน้ามาเบิ้ง ใช้ยังนี่
ใส่กูไปให้ตัวที่ทั่วเดียนใส่กูไปใส่ชุดทหารห้อนก็ห้อน
อย่าจมอย่าจมเอฟซีเขาถามหาผู้พันงา
มันกระจมกระจังไดมันห้อนได้ไหม
ลูกน้องไปใช้มือนี่
ลูกน้องติด
มีไผในลูกน้องนะ
มีจาร้อนมีจามัน
ที่ไปใช้ก็อย่างตัดหญ้าติ
เหรอ
ตัดหญ้าบ่
บ่
บ่แม่นดอกสพยายามเบ็ดกับว่าเด้
โอ้ยอันว่าเบ็ดกับเบ็ดเราเนี่ยล่ะ
ไปใช้เบ็ดติ
เออไปใส่เบ็ดไว้หัน
พยายามติ
ก็สิพยายามมันตัวมันใส่เบ็ดเขียดจ้าไว้ไหมโยงเขียดจ้าไว้
เบ็ด เบ็ดกบหรือเบ็ดนก
เบ็ดปลา
เบ็ดปลา
บ้านแมงบ่ใส่เบ็ดนก ย่ามนี่
โอ้คือต่างหักแต่ว่าทั้งหมดแถวตั้ง วัฒยาบุตร เออขึ้นมือขึ้นปืนน้ำที่เรา โอ้ยเขาขึ้นตรง โยโยโยจะเดมากแล้วมันจำความไม่ได้ปืนนั่น โอ้ย
มันว่าสั่งมาเศร้ามันไปเลย
วัฒยาบุตร เอ้าทั้งซ้ายสบอเขาขึ้นมือข้างขวาตัว
เอา
เอ้านักรบนักรบเวียดนามหมดนักรบเวียดได้นี่ สงสงครามโลกสงครามโลกไปของเขาวะ
เหรอ ไปอยู่
เฮ็ดหยังหน้าที่
ยังว่าเขาคั่วยังวะ
เฮ้
เขาคั่ว
เขาขั้ว
เออ
ปาด
ง่าก็ฝึกมาเพื่อนเขาว่าไปไป ไปทำครอบครัวเข้าครัวว่าจัน
เออผู้อื่นผู้ผู้อื่นทหารผู้อื่นเขาก็จอยเลยสัน
มึงสิไปหยังล่ะครับตายคู่มือเลยไหมกูก็เมียนอยู่ขั้วบุแล้วเนาะ เกิดไปติดระเบิดเขาให้ได้สิมึงวะ
สงครามเวียดนามนั่น
เออ
อันตอนอยู่อันอันหน้าแกนั่นเจ้าได้ไปน้ำเพิ่นอยู่บ่กับผู้พันบัว
ไป ก็อยู่ทำเลยแหละกูไปเฮ็ดอาหารยังวะ
ที่
เออ
โอ้ผู้ผู้ผู้พันบัวเนี่ยเหยียบกับระเบิดได้ก่อนเราจะได้เศร้านั่น
เออ
เจ้าเจ้าก็เหยียบกับระเบิดเพิ่นบ่จังได้เศร้านี่
เหยียบกับ
กับระเบิดนี่
บ่กับเขาผู้พัน
เฮ้
กับเขาผู้พัน
เหยียบกับเขาผู้พัน
เออ
เอาคือวางสั้น
เว้ยเราใส่กูกลับหน้ากลับหลังหาเขาอยู่กูก็ กลับหน้ากลับหลังมาดิมาดิแปลนั้นมานี่กูก็เหยียบตะตุ้ยแล้วกูโหลดความเนาะ ถือกไล่ออกเลยตั้งแต่พุ่นละ
สมัยอันอันคอมมิวนิสต์มันอำเภอนาแกเลยที
เออ
โอ้มันมีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่หันเนี่ยเขาเรียกว่าอนุอนุสาวรีย์อะไรจำไม่ได้ผมผ่านตลอดอยู่
มีแหละ เออ
เออเส้นที่ไปทั้งมุกดาหารนั่นอืม
ว้ายกูไล่กูกลับหน้ากลับหลังเว้ย
ศูนย์ตี
ศูนย์นั่นแล้ว
โอ้ทหารลาบเลยเนาะ
เดี๋ยวไปน้ำปลาเดี๋ยวไปเอาไปแดกเดี๋ยวยังผู้พันหายมันกระดกกระเดียเนี่ย
เออ
กูก็คิดว่าสักมือหนึ่งกูก็จะเป็นคือกันผู้พัน
เออ
เออ
หลังจากที่ปลดประจำการมา
เออ
เจ้าก็ได้ขึ้นตำแหน่งเลยตี
ขึ้นตำแหน่งแล้ว
เป็นยังซุมือนี่
ฮะ
เป็นยังซุมือนี่
คู่มือนี่บ่
เออ
เออก็เป็นผู้พันงาแล้ว
ผู้พันงาตี
เออ
มีทหารในสังกัดจักคน
สาม
เอ้ามีสามคน
เออ
สามกองสามคนหรือสามกองร้อย
สามคน
ไผเนี่ย
ไอ้จาร้อนจาหมัน
ตี
จาท็อป
จาท็อป
เออ
บอกก็จะเป็นซี
สี่
เบิดค่ายนี่
เบิดไข่นี่
ค่ายค่ายค่ายทหารเจ้าซื้อค่ายยัง
ไข่
เอาจำซื้อค่ายเจ้าของบ่ได้บาดนี่
มันมันโดดเลยลูก
เอาสมือนี่ไหมลืมเลยตีค่ายเจ้าของค่ายอีหยังเอา
ฮะ โอ้ไข่หน่วยซิ่ว
ไปด้วยซิ่ว
เออ ไข่หน่วยซิ่ว
โอ้หน่วยซิ่วที่เขาอันไปต่อสู้พวกอานักบาดาน้ำย้วนฮัตหีบมันตี
บ่แม่น
เฮ้
บ่แม่น
ซิ่วได้เย็นนี่
อุ้ยไปหาสอนปลาซิ่วสอนมัดสอนเม่นนี่ไหม
ที่
หาปลาซิ่วหน่อยไหมใส่ม่องปลาซิ่วได้ลูกเดี๋ยว
เออ
หน่วยซิ่ว
นี่คือผู้พันสง่านะฮะความฮาจึงบังเกิดกันแถว ตรงวัดยาบุญ เมื่อคืนตุ๊กตาลมลุกแถวบ้านนี่
พยายามเบ็ดกบกันโอ้พยายามเบ็ดปลากัน
เย็บเป็นป่าตี
เออ
มันใส่เป็นนกตี
บ่วันเมียบ่ใช่เป็นลูก
เฮ้
บ่
เป็นนกมาแม่นตี
บ่มีแต่ปืนยิงเอารถ
ตีปุ้ย ปืนนี่ยิ่งฟังเสียงจังหวัดหน้าไป
ฮะ
ยิ่งฟังเสียงจังหวัดเนี่ย โอ้ผู้พันปืนมีลูกป่ะนี่
มี
มีลูกป่ะเจ้า
มี
ใส่
ก็มึงเนี่ยได้ลูกกู
เอาโอ้ยลูกปืน
บ่แม่น
โอ้ยเจ้าเนี่ยบอก
ลูกกูลูกปืนใส่มึงปืนสีแม่งออกมาตะบอก ว้าย
ผู้มานังสัน ลูกปืนน่ะแหม่ ข่อยน่ะลูกเจ้าอยู่แต่ว่าลูกปืนมีบ่
มี
อยู่ใส่
ฮะ
เจ้าไว้ใส่
พูนกูไปทั้งเพียงคุณ
ห่วยบัดถ้าโจรมาที่ไหนสิมันมันมันสิท่านกัน
โอ้ยโจรบอกที่ท่านกู
พี่
เออ
ไมแต่เจ้าเลยบ่ท่านโจรอ้วนคือข้วยอ้วนคือหมูนี่
มึงว่าไงยังนี่มึงว่าไงยังมันมีสองบอกเลยนี่
ปืนตัวหัน
เออนี่
ยิงฟังเสียงเบิ้ง เอายิง
เอาอยู่
ยิง
ปัง ปัง
เออไปจัดปอง ว่ากูว่ากูได้พ่อกูว่ากูได้พ่อคนดี
แต่พ่อ
ช่วยมันปัวบ่เศร้าได้พอ
ฮะ
มันปัวบ่เศร้าได้
ปัวเศร้ายัง
มันว่ามันปัวบ่เศร้าได้พอ
เอากูไม่ได้เป็นบ้านี่
คอยว่าคอยบ้าได้เจ้านี่ตี
กูบ่ได้บ้า
ไม่หยังสั่น
กูเป็นทหารนี่แม่
ตี
กูพันผู้ได้นี่
มีเงินเดือนกินด้วยตี
มี
เท่าไหร่ซุมื้อนี่
เดือนละหกร้อย
<laughs> โอ้ทหารทหารผมประจำการได้เบี้ยยังชีพ
เออ เออ
เดือนละหกร้อย
หกร้อย
โอ้พูดเขาเดือนคือเดือนละสามสี่หมื่นผู้สัน
โอ้ยกะยาเขาห้องใต้ระดับระดับระดับขึ้นไป
ขนาดผู้พันหกร้อย
เออ
นายพ้นถือว่าได้แปดร้อยนึงตี
กูก็ว่าจังซั่นแหละ
อืมอีกจักปีแล้วพอแปดร้อยนี่
ฮะ
อีกจักปี
ห่วยมันก็จะบ่อีกห้าหกเจ็ดปีพุ่นบ่
โอ้ได้แปดร้อย
เออ
นี่นไหนจะได้พันหนึ่ง
ฮะ มันก็สิพุ่นแล้วปากอายุเก้าสิบขึ้นพุ่นแล้ว
สิฮอดบ่ล่ะพ่อลุง
ห่วยมันก็สิฮอดตัว
เนาะ
ระดับผู้พันงานเนาะ
ไม่แข็งแรงนะเอาหนึ่งสองสามออกกำลังกายโดดโดดตบดูเอ้าหนึ่งสองสามโดดตบหนึ่งสองสามหนึ่ง
บ่ได้ ฮะ เดินต้นจะได้ปืน
เอากระแสปืนน้ำมาละเอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสองสามหนึ่งไป นี่
นะ
โดดที่เรา
โดดตั้งไหนเดี๋ยวนี้
เอากระโดดขึ้นได้ไหมกระโดดตบสิไหม
โอ้โดดโดดโดดอันนี้
อืม
โอ้ยก็เห็นใจเอียนทหารผู้พันเนี่ยหันว่าสั่นเราก็บ่ไล่ออกดอก
ไม่ยังเหรอ
ฮะ
ไม่ยังเหรอ
ค่าท้องมันหนักท้องนี่
ตี ความหาวันนี้มาหน่อยกับผู้พันสง่านะครับ
ลูกน้องก็บ่ได้มาซื่อๆดอก
ไปแล้วพอเดี๋ยวคอยสิไปอันเจ้าสิไปยามเบ็ดปลาบ่
ก็จะไปยามเบ็ดปลาพอใส่
เอาสองโลนะพอเด้อ
ฮะ
สองโล
สองโลเอากูย่างมาถึงสองโลนี่ใกล้ๆนี่
เออ โอ้ยปลาได้ไหม
ฮะ
ปลาได้ไหมเอาสองกิโลเขาอยู่ต้นนอนเถอะ
เอาสองกิโล
เออ
ไม้ก็วังที่ซื้อปลานั่นกู
เออ
โดยที่กูว่าได้ไปยามเบ็ดนี่
แม่น
โอ้กูจิเตะปากมึงซะเนาะ บ้านเมืองได้ไปหาเราซื้อก้อนนี่ เกือบเราจักโตได้สัน
เออว่าได้ตัวกันช่วยแล้วเจ้า
เฮ้ย มันเฮ็ดความเฮงให้กูตัวนี้
ความช่วยความช่วย
โอ้ความช่วยกูตัวนี้
ผู้พันสง่าพี่น้อง
กูว่าจะเป็นหัวซาแล้วนะ
อุ้ย ผู้พัน เมียงเหรอพ่อ เมียงเรา
ผู้พันตด
วันยิงท้องจี
เออ
โอ้ยบ่ขี่มาจากมือหรือผู้พัน
โอ้ย เนียบลงมาหล่นทับท้องมันหล่นลมออก
ตี พี่น้องเบิ่งครับ ทหารลาบด้วยพี่น้องทหารลาบด้วยนี่เป่าเอ้ย อู้คักคักคัก